สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะสำหรับแนวทางที่ให้ไปเมื่อวานนะคะ ลาวสามัคคีเข้าบนเข้าล่างนะคะ เด่นศูนย์วิ่งรูดนะคะ เลขทูบนะคะเมื่อวานโอ้โห แตกสามตัวเลยนะคะ แปดเก้าเจ็ดเนาะ ส่วน ตัวเจาะนะคะเข้า ศูนย์แปด และก็ เก้าเจ็ด นะคะ มาสองตัวบนล่างเลยนะคะ ตารางก็ แตกสามตัวสองตัวนะคะสำหรับลาวสามัคคีเมื่อวานเนาะ ส่วนลาวกาชาดนะคะ ได้กันที่วิ่งรูดสองนะคะ ตัวเจาะน่าเสียดายนะคะ แอดให้ สองหนึ่ง สองหก สองแปด นะคะ มา สี่สอง เนาะ แต่ว่าเข้าในตารางนะคะ สามตัวนะคะ หนึ่งสี่สอง แล้วก็ สามหนึ่ง นะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ หรือนำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูก็ได้เนาะ ถ้าชื่นชอบค่อยตามนะคะอ่ะมาตามต่อนะคะของวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ลาวกาชาดลาวสามัคคีนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ อ่า วันนี้มีทั้งลาวพัฒนานะคะเพื่อนจากอะไรที่ อ่ายังไม่มีแนวทางนะคะ ก็เข้าไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ขอให้เฮงปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า